สวัสดีครับ วันนี้นะครับบ้านพระพรนะครับ จะพามารู้จักกับร้านเบเกอรี่โฮมเมดร้านหนึ่ง ในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ชื่อว่าร้าน ขนมปัง 5 ก้อนกับปลา 2 ตัวครับ เป็นโฮมเมดเบเกอรี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนมปังหรือว่าขนมเค้กเนี่ย จะใช้วัตถุดิบที่ คุณภาพสูงครับ แต่ว่าราคาไม่ได้สูงตามคุณภาพไปนะครับ ราคาประหยัด รสชาติอร่อยกลมกล่อมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปรู้จักกับเจ้าของร้านนะครับ ว่าที่มาที่ไปของร้านนี้แล้วก็ ชื่อของร้านนี้เป็นมาเป็นไปยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวไปพบกับเจ้าของร้านกันเลยครับ ครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับ เจ้าของร้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเจ้าของร้านกันเลยครับ
ครับผมพีนะครับนักรบแสนสุขครับ เจ้าของร้านขนมปัง5ก้อนกับปลา2ตัวโฮมเมดเบเกอรี่
จะถามคุณพีว่า ที่มาที่ไปของชื่อร้านนะครับ ขนมปัง5ก้อนกับปลา2ตัวเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงครับ
ขนมปัง5ก้อนกับปลา2ตัวเป็นเรื่องราวใน พระคริสตธรรมคัมภีร์นะครับเป็นเรื่องราวของ ตอนที่เด็กหนึ่งคนเขามีขนมปังกับปลา ขนมปัง5ก้อนกับปลา2ตัว
ครับ
นำไปให้พระเยซู ในการที่จะอธิษฐานอวยพรแล้วก็เอาไปเลี้ยงคนถึง
อืม
ไม่ต่ำกว่า 5,000 คนนะครับ
โอ้ครับ
เป็นเรื่องจริงๆมันเป็นเรื่องของการสำแดงความรัก
อ่าฮะ
และก็การแบ่งปันซึ่งกันและกัน
อืม เราก็เลยรู้สึกดีกับตรงนั้นก็เลยเอาชื่อตรงนั้นมาตั้งเป็นชื่อร้านเรา
นี่เป็นส่วนหนึ่งเพราะว่า มันเป็นเหมือน สิ่งที่ถ่ายทอดจากข้างในของเรา
ครับ
แล้วเราสัมผัสว่าเนี่ยใช่เลยมันเป็นสิ่งที่ เหมือนพระเจ้าดลใจเราอะให้เราทำในสิ่งนี้เพื่อที่จะแชร์และแบ่งปันประสบการณ์สิ่งดีๆให้กับ
อืม
คนทั่วไป
ครับ ถ้าเกิดว่าใครได้มาร้านขนมปัง5ก้อนกับปลา2ตัวนะครับ ผมอยากจะให้น้องพีเนี่ย แนะนำนิดหนึ่งครับว่าถ้าเกิดว่ามาร้านเนี้ยจะต้องซื้ออะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านไปครับ
แน่นอนครับก็พอเข้ามาเนี่ยทุกคน คือในจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยทุกคนจะต้องรู้จักเค้กโบราณกาญบุรี
อืมครับ
อันนี้คือเป็นสิ่งที่เราออกแบบแล้วก็คิดค้นกันขึ้นมาเพื่อ อยากจะให้มันเป็นสิ่งที่ เวลาคนมาจังหวัดกาญจนบุรีแล้วเนี่ย
ครับ
ซื้อเป็นของฝาก
อ๋อ
และทีนี้พอเราคิดเราวางแผนเอาไว้เนี่ยก็คือเดี๋ยวผมแนะนำนิดนึงนะครับว่ามันเอาเราคิดกันยังไงตอนนั้น
ครับอันนี้ก็คือ เค้กโบราณ
ใช่
อ่า
ก็คือโดยปกติ เค้กโบราณทั่วไปที่เราเคยกินมาอาจจะเนื้อแข็งๆใช่ไหมแต่ทีนี้เราก็มาคิดค้นกันว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงให้มันเป็นเหมือนเค้กครอบครัว
ครับ
เราออกตรงเนี้ยก็คือเด็กที่เป็นครีมใช่ไหมครีมกับเยลลี่เนี่ยก็คือ
อ่าฮะ ครับ
เราออกแบบสำหรับเด็ก
อ่าฮะ
แล้วก็ ที่เป็นผลไม้อะไรพวกนี้ก็คือเราออกแบบสำหรับคนที่มีอายุขึ้นมาหน่อย
อ่าฮะครับ
ส่วนฝอยทองเนี่ย ได้ทั้งเด็กและคนกลางวัยกลางคน
อื
นี่คือเจตนารมณ์ของเราที่เราทำประมาณนี้นะครับ
มครับ
แล้วก็ทีนี้เนี่ย พอเราทำแบบนี้แล้ว พอลูกค้ากิน ละซื้อแล้วไปเอาไปฝากอะไรเงี้ย
อ่าอ่าครับ
ก็เกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยมันแปลก
อื
มันแตกต่างจากที่เขาเคยกิน
ม ครับ
มันเกิดความประทับใจแล้วก็บอกต่อ
ครับ
ทีนี้เราก็เลยได้ลูกค้าที่บอกต่อๆกันไป
อืม ครับก็คือเป็นเค้กที่นุ่ม
ประมาณ นุ่ม
และที่สำคัญนะครับคือทานได้ทั้งครอบครัว
ใช่เราออกแบบมาให้มันเป็นครอบครัวคน
ไม่ว่าเด็ก ว่าเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่หรือว่าคนวัยรุ่น
เค้กของคน ครอบครัว ใช่
อ่า ก็สามารถทานกันได้ทั้งครอบครัว นะครับนุ่มนะครับแล้วก็ไม่เหมือนที่อื่น
ครับ
ต้องเป็นเค้กโบราณที่ ขนมปังห้าก้อนกับปลาสองตัวที่นี่เท่านั้นนะครับ
ครับผม
แล้วถ้าเกิดว่าในกรณีที่คนที่อยู่ไกลหรือว่าไม่สะดวกมาซื้อที่ร้านเนี่ยทางน้องพีเนี่ยสามารถที่จะส่งหรือว่ามีช่องทางไหนที่จะส่งให้ลูกค้าได้บ้างครับ
มีครับมีช่องทางอยู่แล้วเพราะว่า ตอนนี้คือล่าสุดนี้ก็มีลูกค้าที่สมุทรสาครสั่งเรามา
โอ้ครับ
เป็นลูกค้าประจำที่ เดี๋ยวผมเล่านิดหนึ่งก็คือว่าก่อนหน้านั้นก็คือว่า
ได้
ลูกค้ามาเที่ยวที่จังหวัดกาญจนบุรี
อืม
แล้วมีญาติอยู่ที่นี่แล้วญาติอ่ะ
ครับ
ซื้อเค้กโบราณกาญบุรีของเราไป
อ่าอ่าฮะ
แล้วก็เกิดกินแล้วก็ประทับใจพอกลับไปถึงสมุทรสาครก็คิดถึงแล้วก็ลอง
อื ม
search หา
ครับ
ลอง search หา
อืมฮึ
ว่าร้านเราอยู่ตรงไหน
ครับ
แล้วเขาก็ติดต่อมาให้เราส่งไป
อืม
รถที่เราขนส่งก็รถขนส่งก็คือเป็นขนส่งเย็นที่เราส่งไปก็มีค่าใช้จ่ายไม่เยอะ
ครับ อ่าฮะ อืมก็คือเรานอกจากทำขายที่ในร้านแล้วด้วยเราจะทำส่งในปริมาณที่เยอะด้วยได้ข่าวว่ารับจัดเบรกด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ถูกต้องครับก็ คือเราเริ่มต้นจาก homemade เนาะแล้วทีนี้ พอลูกค้า ติดต่อเข้ามา inbox มาเราก็บอกว่าทำแบบนี้ได้ไหมแบบนี้ได้ไหม
อ่าฮะ
เราก็คือบอกว่าโอเคเราทำได้หมดแหละ
ครับ
แม้ว่าจะทำไม่ได้ <laughs> แต่ว่าเราก็บอกว่าโอเคเราทำได้ดูแล้วมันไม่ยากแล้วก็พอเรา ตอบลูกค้าไปอย่างนั้นปุ๊บเราก็มาศึกษาอันไหนที่เราทำไม่ได้นะ
เราจะพยายามทำให้ได้
เราก็ จะพยายามทำให้ได้
โอ้สุดยอดมากเลยครับ วัตถุดิบหรือว่าคุณภาพที่น้องพีคัดสรรเนี่ยคุณน้องพีมีหลักการหรือว่าไปหาวัตถุดิบจากแหล่งไหนมาบ้างครับ
อันนี้ค่อนข้างจะซีเรียสนะเพราะว่าเราถือว่าไอ้สิ่งที่เรากินเนี่ย คือสิ่งที่เราขายด้วยเพราะฉะนั้น
อืม
เรากินแบบไหนลูกค้าก็ได้กินแบบนั้น
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราใส่ใจในเรื่องของคุณภาพแล้วก็ วัตถุดิบที่นำมาใช้
อ่าฮะ
ในขนมของเราในแต่ละอย่าง
ครับ
ทีนี้ ผมเล่านิดหนึ่งก็คือว่าเคยมีลูกค้าลักษณะที่ว่าเฮ้ยขอลดราคาได้ไหม
อ่าฮะ
ขอถูกกว่านี้ได้ไหมอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
อ่าฮะ
เราก็บอกว่า ถ้าจะให้เราลดราคาเพื่อที่จะลดคุณภาพสินค้าเนี่ยคือเราทำไม่ได้จริงๆเพราะว่าวัตถุดิบที่เราใช้แต่ละอย่างนะค่อนข้าง
เราทำไม่ได้
พรีเมียมแล้วก็
อ่าฮะ
เลือกคัดสรรมาอย่างดีผมยกตัวอย่างนิดหนึ่งว่ามีครั้งหนึ่งที่เรื่องสตรอเบอรี่นะครับสตรอเบอรี่ของที่ร้านเนี่ยจะมี
ครับ ได้เลยครับ
ตลอดทั้งปีเพราะเราใช้ส่วนใหญ่เราใช้ของนอกทั้งนั้น
อ่าฮะ อืมครับ
สตรอเบอรี่จะมีอเมริกาเกาหลีออสเตรเลีย อะไรประมาณนี้หมุนเวียน้เปลี่ยนไปซึ่ง
โอ ครับ
ของนอกนี่รับรองว่าผมเคยซื้อสตรอเบอรี่แพงสุดก็ลูกละประมาณ40 บาทอะ
แล้วขนมแล้วขนมชิ้นนั้นนะครับขายราคาเท่าไหร่ครับ
ขนมชนิดนี้ก็คือเราเอามาทำไดฟุกุนะครับ
อ๋อครับ
ไดฟุกุแล้วก็ คือเรายอม เขาเรียกว่าไง ไม่ได้กำไรอ่ะ เพราะว่าเราพยายามที่จะ รักษาฐานลูกค้าของเราเอาไว้
อืม
พอเราได้ราคาที่ ถูกลงมาหมายความว่าเพราะว่าเราซื้อในปริมาณที่เยอะใช่ไหมครับใน
อ่าฮะครับ
แหล่งที่เราไปคัดสรรมาจากห้างสรรพสินค้าชั้นนำ
อืมครับ
ในจังหวัดอะไรเงี้ยนะครับ
อ่าฮะ
มันก็ทำให้เราสามารถที่จะมีกำไร
อือฮึอือฮึครับ
บ้างนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเทียบราคากับ หลายๆที่เนี่ยของเราเนี่ยถือว่าถูกกว่า
อ่าฮะ
หมายว่าขนมของเรานะครับเพราะเนื่องจากว่าเราขายได้ในราคาถูกเพราะว่าเราทำเองแล้วก็ขายเอง
อ่าฮะ ครับแล้วผมก็ได้ยินข่าวมานะครับว่า สินค้าวัตถุดิบของที่เนี่ยมีคุณภาพมากๆเลยแล้วก็ออเดอร์เนี่ยล้นเลยนะครับในแต่ละวันเนี่ยอย่างวันเนี้ยผมมาสัมภาษณ์เนี่ยนะครับ น้องพียังไม่นอนมาสองเกือบ2 วันแล้วนะครับเพราะออเดอร์เยอะจริงๆครับ และนอกจากนั้นนะครับนอกจากนั้นเนี่ยน้องพีก็ได้แบ่งปันนะครับ ช่วยเหลือกับคนที่อยากจะมีรายได้น้องพีทำยังไงครับ
อันดับแรกเราอยากจะเล่าที่มาที่ไปก่อนหนึ่งก็คือว่าตอนที่เราเริ่มต้นเนี่ย
ครับ
เราทำมาได้สักระยะหนึ่งอ่ะก็มีน้องนักเรียนคนหนึ่ง
อืม
ชื่อน้องไมค์ใช่ไหมครับเขาก็
ครับ
inbox มา เขา inbox มาถามว่าพี่หนูอยากจะเอาขนมพี่ไปขายเมื่อก่อนหนูสั่งเค้กวันเกิดให้แม่
อืมครับ
แล้วก็รู้สึกว่าเค้กพี่อร่อยมากอะไรประมาณนี้แล้วหลังจากนั้นเราก็มาคุยกันว่าน้องอยากได้อะไรเงี้ยเราก็ตอบสนองแล้วให้น้องทำให้น้องเอาไปขายครับ
อ่าฮะ อื
จนขายกับเรามาตั้งแต่ม.4
ม
ตอนนี้ก็คือเข้ามหาลัยปีหนึ่งปีกำลังจะขึ้นปี2แล้วตอนเนี้ย
โอ้ โอ้โหสุดยอดเลยครับ
ก็คือทีนี้ก็ขาย นอกจาก รับขนมไปขายแล้วเนี่ยเนื่องจากว่าน้องเป็นเยาวชนใช่ไหมแล้วก็ให้ความรู้เรื่องของการวางแผนการเงิน
อ่าฮะ
แล้วก็บริหารจัดการอะไรต่างๆตัวแทนน้องทำระบบตัวแทนด้วย
อื ม
ทีนี้ก็น้องพอน้องมีรายได้แล้วรู้จักเก็บรู้จักกินรู้จักใช้เนี่ยน้องก็สามารถถอยรถป้ายแดงได้คันหนึ่งอ่ะ
อืม
<laughs> ก็เนื่องจากว่าเราจะให้
เป็นไงครับ
ขายกับเราเนี่ยไม่ใช่แค่เป็นคู่ค้าอย่างเดียวแต่เรายังให้ความรู้ว่า
อ่าฮะ
ควรบริหารจัดการการเงินยังไง
อ่าฮะ
หลังจากนั้นก็มีหลายๆคนพ่อค้าแม่ค้าที่เขาเข้ามาคุยแล้วก็รับขนมของเราไปขาย
ครับ ครับ
เราคิดว่าใจเขาใจเราอ่ะหมายถึงว่า
อ่าฮะอ่าฮะ
คือเราก็ไม่ได้กำไรเกินควร เราก็แบ่งให้ แบ่งปันแชร์กันเพื่อว่าเราจะมี
ครับ
รายได้จากสถานการณ์แล้วก็ ช่วงโควิดนี่ใช่ไหมครับช่วงโควิดนี่ขายดีมากเพราะว่าแต่ละคนก็อยากจะมีรายได้แล้วก็มีอาชีพเสริม
ครับ อ่าฮะ เป็นไงบ้างท่านผู้ชม นอกจากว่าเจ้าของร้านใจดีแล้วนะครับ ยังช่วยเหลือแบ่งปัน ในเรื่องของการหารายได้ในช่วงโควิด ช่วยน้องๆให้มีทุนการศึกษานะครับผม ตอนนี้เรามาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับ เราจะมีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวน้องพีจะบอกเรานะครับว่า ถ้าเกิดว่ามาซื้อสินค้าที่ ขนมปัง5ก้อนกับปลา2ตัว มีโปรโมชั่นอะไรบ้าง
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้เราทำเป็น homemade ใช่ไหมครับแล้วก็เรา ร้านของเราเนี่ยคือ เราก็เติบโตขึ้นมาเป็นต่อเนื่องเติบโตขึ้นมารวดเร็วมากทีนี้ก่อนหน้านี้ลูกค้าที่รับขนมเราไปขายอะไรพวกเนี้ยเขาก็มายืนรอในส่วนของหน้าร้านซึ่ง ก็อากาศก็ร้อนเราก็ทีนี้เราก็คิดต่อเติมร้านขึ้นมา
ครับ
ทีนี้เราก็เพิ่มในส่วนของเรื่อง เมนูเครื่องดื่ม
อืม
กาแฟสด น้ำปั่นอะไรพวกนี้สมูทตี้อะไรพวกนี้ขึ้นมาใช่ไหมครับทีนี้เพื่อว่าจริงๆเราไม่ได้หวังผลกำไรจากตรงนี้เท่าไหร่
ครับ อ่าฮะ
เราเพียงคิดว่าเราอยากจะให้ลูกค้าไม่ได้มีโอกาสมานั่งรีแลกซ์แล้วมานั่งคุยกันแล้วก็มีบริการน้ำอะไรในราคาที่ไม่แพง
อ่าฮะ อืม
ทีนี้เราก็คิดว่าตลอดทั้ง7ปีที่เราทำมาเนี่ย ลูกค้าไม่เคยหนี จากเราไปไหนเลย
อืม
ลูกค้า support หมายว่าอุดหนุนเราในลักษณะที่ว่าไม่ใช่เพราะสงสารเรานะแต่ว่า
ครับ
สินค้าของเรามันมีคุณภาพแล้วลูกค้าก็ติดตามเรามาตลอด
อืม ครับ
มาถึงวันนี้ก็คือเราสามารถทำพื้นที่หน้าร้านที่เมื่อก่อนเป็นที่จอดรถ
อ๋อครับ
ต่อเติมให้มันสามารถนั่งพักผ่อน relax ได้ติดแอร์อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับก็เลยคิดว่าเราอยากจะคืนทุนแล้วก็อยากจะขอบคุณลูกค้าโดยการที่
ครับ อืม
อยากจะ ให้บางสิ่งบางอย่างให้กับลูกค้าใช่ไหมครับ
ครับ
จริงๆอ่ะโปรแกรมหรือว่ารายการในหัวมีเยอะมากมายแต่ว่าเราไม่บริหารจัดการไม่ทัน
ครับ
ด้วยความที่เราเติบโต
โปรเจกต์มีเยอะครับแต่ว่ากำลังมีน้อย
ถูกแล้วทีนี้ก็เลยคิดเอาเบื้องต้นก่อนละกัน
<laughs> ครับ
เบื้องต้นก่อนละกันก็คือว่าพอเรามานั่งที่เนี่ย ทุก100บาทก็มี1แต้ม20แต้ม
อืม
ได้เครื่องดื่ม2แก้วชากาแฟสดอะไรพวกเนี้ย
โอ้เยี่ยมเลยครับ ก็คือ มาที่ตรงนี้ปุ๊บนะครับนอกจากแอร์เย็นๆแล้วนะครับ นั่งนั่งคุยกับน้องพีเพลินๆอ่า
แชร์กันหมายความว่าทุกคน คือเราตั้งใจว่าที่นี่ก็คือเป็นที่ที่เราจะนั่งคุยพบปะพูดคุยแชร์ประสบการณ์กัน
พบปะพูดคุย พูดคุย ครับ
สารทุกข์สุขดิบอะไรเงี้ยประมาณนั้น
มานั่งชิวๆกันนะครับ
มานั่งคุยกันแชร์ประสบการณ์อย่างตะกี้ก่อนหน้านี้ก็คือมีลูกค้าที่ว่า
ครับ
ตรงนี้ทำยังไง
อ่าฮะ
สะสมแต้มนี่ทำยังไง
อ่าฮะ
ผมก็แชร์ไปว่าผมทำแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ย
ครับเมื่อกี้ผมก็อยู่ในเหตุการณ์เลยนะมีลูกค้าน่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจด้วยน่าจะเป็นเจ้าของร้านเบเกอรี่ด้วยก็มาปรึกษา
จำได้ว่าผมก็เคยแชร์เรื่องนี้กับบ้านพระพรกันนะ
แล้วป้านพรนะครับ
แล้วก็จำได้ว่าบ้านพระพรเป็นส่วนคิดอีพอยนี่ด้วยนะ
โอเคครับถือว่าสุดยอดคือวันนี้ที่ผมมาสัมภาษณ์น้องพีเนี่ยเพราะว่าเราสนิทกันเราเป็นเหมือนพี่เหมือนน้องเรารู้จักกันมามากกว่า10 ปีแล้วครับ มากกว่า10 ปี เราก็
มากกว่า 10 ปีจริง
เที่ยวไปเที่ยวมาหาสู่กันเหมือนจีบสาวกันเลยเนาะ <laughs> ความสนิทสนมสายสัมพันธ์เนี่ยมันยาวนานนะครับวันนี้ก็เลยมาช่วยน้องพีนะโปรโมทร้านซึ่งจริงๆนะ
เขาขายดีอยู่แล้ว
ถามว่าน้องพีอยากโปรโมทไหมทุกวันนี้คือแทบจะไม่ได้นอนแล้วนะครับแต่ว่าเราอยากจะแบ่งปันบอก ใครอยากจะทานขนมปังที่อร่อยเบเกอรี่ที่อร่อยครับ และมีคุณภาพราคาไม่แพงครับต้องมาที่ร้านนี้ครับขนมปัง5ก้อนกับปลา2ตัว สำหรับใครที่จะมาร้านขนมปัง5ก้อนกับปลา2ตัวนะครับ เดี๋ยวให้น้องพีบอกนะครับว่าที่ตั้งของร้านเนี้ยอยู่ที่ตรงไหนครับผมเชิญน้อง
ร้านของเราตั้งอยู่ใกล้ๆโรงเรียนวิสุทธรังสีนะครับอยู่ระหว่างโรงเรียนวิสุทธกับโฮมโปร กาญจนบุรีนะครับถ้าเกิดว่า เข้ามาจากทางในเมืองผ่านโรงเรียนวิสุทธมา เลี้ยวซ้ายเข้าถนนพัฒนาการประมาณ400 เมตรก็จะถึงร้านของเราอยู่ซ้ายมือนะครับถ้าเกิดว่ามาจากทางหลังเรือนจำก็ตรงมาก็เลี้ยวขวาก็จะเจอร้านของเราอยู่ขวามือ
อืม
ถ้าเกิดว่ามาจากท่าม่วงก็เจอสะพานลอยที่โรงเรียนวิสุทธรังสีก็ยูเทิร์นแล้วก็เลี้ยวเข้ามา ถนนพัฒนาการประมาณ 400 เมตร ถ้าเกิดว่ามาไม่ถูกก็ลอง search หาขนมปัง 5 ก้อนกับปลา 2 ตัว Homemade Bakery
ใน Google Map นะครับมีแล้วนะครับ search หานะผมมาจากราชบุรีผมยัง search มาเลยครับว่า ร้านขนมปังห้าก้อนอยู่ตรงไหนก็ Google Map ก็นำมาหาร้านได้ที่ตรงเป๊ะๆเลยนะครับ ครับ ท้ายนี้นะครับน้องพีมีอะไรอยากจะฝากกับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านบ้างครับ
โอเคก่อนอื่นผมต้องขอบคุณพี่ทิพย์แล้วก็พี่ดิเรกเนาะที่
ครับผม
เราเป็น เขาเรียกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันมาตลอด
ครับ
แชร์แล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์ความรู้ที่มีต่อกัน
อ่าฮะ
ต่อเนื่องมายาวนาน ก็ขอบคุณที่ พอรู้จักพี่สองคนแล้วก็ทำให้คิดถึง ข้อคิดในพระคริสตธรรมคัมภีร์บอกว่าสองคนดีกว่าคนเดียว
อืม
ถ้าเกิดว่าคนหนึ่งล้มลงอีกคนหนึ่งก็สามารถฉุดอีกคนหนึ่งลุกขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นผมอยากจะแชร์อย่างนี้กับทุกๆท่านที่ฟังและชมรายการนี้อยู่นะครับก็คือว่า
อ่าฮะ ครับผม
หัวใจสำคัญคือการแลกเปลี่ยนแล้วก็ แบ่งปันสิ่งที่ดีต่อกัน ร้านของเราคือมี passion มีอุดมการณ์มีความตั้งใจที่จะ แบ่งปันประสบการณ์แล้วก็แชร์สิ่งดีๆให้กับลูกค้าแม้กระทั่ง ความรู้ในสิ่งที่เราได้เรียนรู้ประสบการณ์คือ จากความที่เราชีวิตติดลบ ติดลบจากที่เมื่อก่อนลำบากมากต้องแคะกระปุกต้องขายแหวนแต่งงาน
ครับ อ่าฮะ
ต้องขายแปลงสินทรัพย์เป็นทุนในการตั้งแต่ไม่มีอะไรเลย
อ่าฮะ
ต้องไปเป็นลูกจ้างเขาได้วันละ150 บาทอะไรเงี้ยเริ่มต้น
ครับ
พอผ่านมา7 ปีในการที่เรา สู้มาด้วยกันกับแฟนนะครับก็คือหมวยก็คือมันทำให้เราได้เรียนรู้แล้วรู้ว่ามิตรภาพเป็นเรื่องที่สำคัญมากมิตรภาพที่ดีเป็นเรื่องที่สำคัญมากถ้าเกิดว่าเราไม่มีมิตรภาพที่ดีหรือว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีกับใครสักคนนึงเนี่ยมันจะทำให้เวลาที่เรามีปัญหาเราก็จะลำบากเราไม่สามารถที่จะพูดคุยหรือแบ่งปัน ความรู้สึก
ปรึกษาเนาะอ่า
นึกหนักใจอะไรกันและกันได้เงี้ยแต่พอเรามีใครสักคนหนึ่งมันก็จะช่วยปลดปล่อยแล้วก็ระบาย
ครับ
ความอัดอั้นตันใจของเราตันใจของเราไปทีนี้พอเรามีมิตรภาพที่ดีมันทำให้เราเริ่มต้น
ครับ
คิดและมีสติในการทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยไม่ว้าวุ่นไม่กระวนกระวายใจนี่นะครับ
อืม
ฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีโอกาสผ่านมาทางนี้ก็เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้
ได้
แชร์กันประสบการณ์ได้กันได้นะครับ
คบคนพาลพาลไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลนะครับ ชีวิตของเรานะครับถ้าเกิดว่าเรามีกัลยาณมิตรที่ดีนะครับก็จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยเจริญก้าวหน้าไปในทางที่ดีนะครับผมท้ายนี้นะครับผมบ้านนพรก็ต้องขอบคุณน้องพีเนาะนะครับขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณครับพี่
ที่ให้โอกาสเราได้เข้ามาเยี่ยมแล้วก็เข้ามาชมร้านนะครับผม สำหรับใครที่นะครับติดตามบ้านนพรอยู่หรือว่าอยู่จังหวัดกาญจนบุรีใกล้ๆโซนแถวโฮมโปรนะครับก็สามารถมาอุดหนุนน้องพีได้ที่ร้านขนมปัง5ก้อนกับปลา2ตัวนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมดิเรกคำโคงและก็น้องพีก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ